สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาแกงหน่อไม้ครับหน่อไม้เคียนครับ แกงหน่อไม้เคียน เคียนเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องแกงก็มีตะไคร้ หอมกระเทียมพริกครับ ผักก็มี ใบอีตูครับหรือแมงลัก อันนี้ ผักเน่าครับ หรือชะอม อันนี้บวบครับบวบ อันนี้ลูกโดดครับลูกโดด ครับส่วนน้ำนางครับ ครับเดี๋ยวมาตำเครื่องครับ มาตำเครื่องครับ ตะไคร้ พริกลงไปก่อนครับ
อ้าว
ได้แล้วครับ เดี๋ยวหอมกระเทียมลงไปครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ โอ้โห
ครับต้องให้มันแลกไหลครับ ครับ จะไปแกงกันเลยครับ ครับน้ำ กำลัง เริ่มเดือดแล้วครับ ใส่พริกแกงที่เราตำไว้ครับ ครับ เอาหน่อไม้ลงไปเลยครับ ไม้เคียน ครับรอให้เดือดครับ เรามาปรุงเครื่องกัน ปรุงเครื่องครับ ใส่ปลาร้าครับ ปลาร้าครับปลาร้า กระสอบนี้ ไม่ได้ซื้อไหมนะครับ แต่ยังใส่ได้อยู่ เดี๋ยวมื้อหน้ากลับบ้าน ปีใหม่กลับบ้านลมสักอยู่ซื้อมาครับ แต่บ่รู้ว่าสิได้กลับบ่ได้กลับบ่รู้ โรคโควิดระบาดจังเลยครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ ปรุงเครื่องครับ ใช้รสดีครับ รสดีแข็งเป็นก้อน แป้งนัวครับใส่หลายแซ่บหลาย เอาลูกโดดลงไปครับ โดด บวบครับ บวบสุกแล้วครับ บวบสุกแล้ว ชิมครับ ชิม ลำขนาด แซ่บขนาดครับ มาใส่ชะอมครับ ผักเน่า บ้านผมเอิ้นผักเน่า ภาษากลางเรียกชะอมครับ อีสานเรียกผักขาครับ ผักขะ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใบอีตู่ครับ ใบอีตู่ หรือแมงลักครับ ครับ ปิดฝาเลยครับ ปิดแก๊สเลยครับ บ่ปิดฝาครับ ขอโทษขออภัยครับ เว้าผิด พูดผิดไปหน่อย ครับ มาแซ่บๆ เหมือนกันเด้อครับ ครับ แกงหน่อไม้เคี้ยน จะแซ่บบ่ครับพี่น้อง โอ้ วะ ผักรวมกัน แยกย้าย ครับ กินนำกันครับ ฮ้อนๆ ซดน้ำโกโก้ครับ มาครับ กินนำกัน บ่ได้กินให้เบิ่งเด้อครับ เวลาหมดครับ ฟ้าวไปเฮ็ดงานครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ